ชาวสมทบร่วมใจ มุ่งมั่นตั้งในความดี อุทิศเวลาที่มีเพื่อชีวีเยาวชนไทย ชาวสมทบร่วมใจ มุ่งมั่นตั้งในความดี อุทิศเวลาที่มีเพื่อชีวีเยาวชนไทย เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ด้วยศรัทธาสร้างชีวาที่สดใส นำเยาวชนผู้หลงทางคืนกลับไป สู่อ้อมใจของครอบครัวและสังคม ชาวสมทบร่วมใจ มุ่งมั่นตั้งในความดี อุทิศเวลาที่มีเพื่อชีวีเยาวชนไทย ชาวสมทบร่วมใจ มุ่งมั่นตั้งในความดี อุทิศเวลาที่มีเพื่อชีวีเยาวชนไทย มอบความรักความเมตตาอันยิ่งใหญ่ เพียรแก้ไขให้โอกาสอย่างเหมาะสม เกียรติศักดิ์ศรีชาวสมทบน่าชื่นชม เจตนารมณ์ดำรงมั่นสร้างสรรค์ไทย ชาวสมทบร่วมใจ มุ่งมั่นตั้งในความดี อุทิศเวลาที่มีเพื่อชีวีเยาวชนไทย ชาวสมทบร่วมใจ มุ่งมั่นตั้งในความดี อุทิศเวลาที่มีเพื่อชีวีเยาวชนไทย
สวัสดีครับ ผมประเสริฐคงคาเจริญ ผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรสาคร รุ่นที่ 4 และรุ่นที่ 5 ได้ปฏิบัติงานหน้าที่มาประมาณ 5 ปีเศษณศาลแห่งนี้ ขอขอบพระคุณหัวหน้าศาลทุกๆท่าน ตลอดจนผู้พิพากษาและเจ้าหน้าที่ศาลทุกๆท่านที่ให้ความกันเองให้การปรึกษาตลอดจนเพื่อนๆผู้พิพากษาสมทบทุกท่านที่ให้ความกันเองเสมือนพี่น้องถึงแม้ใจอยากจะทำงานต่อแต่ด้วยภารกิจแต่ถึงแม้กายไม่อยู่ใจยังคงอยู่ตลอดเวลาณศาลเยาวชนแห่งนี้และพร้อมและหวังว่าเพื่อนๆผู้พิพากษาสมทบทุกท่านหากมีกิจกรรมใดที่ข้าพเจ้าที่มีโอกาสได้เข้าร่วมด้วย ขอความกรุณา นะครับ ขอผมเข้าร่วมด้วย ถึงแม้ตัวไม่ไปแต่ขอให้ใจได้ไปด้วย ขอบคุณนะครับ สิ่งดีๆที่มอบให้ขอบคุณมากๆครับ
เรียนผู้พิพากษาหัวหน้าศาล เรียนท่านผู้พิพากษาสมทบ และท่านผอ.ศาลครับผมธนวัฒน์เกิดช่วยครับ ที่ทุกท่านเรียกว่าเสือดำครับ โอ้ตั้งแต่ทำงานเป็นผู้พิพากษาสมทบ ที่ ศาลมาเนี่ยก็3 ปีกว่าๆก็ มีความประทับใจ นะครับในตัวไม่ได้ว่าตั้งแต่ท่านหัวหน้าตั้งแต่ท่านสมศักดิ์ท่านหัวหน้าทุกๆท่านท่านประธานผู้พิพากษาสมทบนะสำคัญมากไม่กล่าวถึงไม่ได้ แล้วก็ผู้พิพากษาสมทบทุกๆท่านเลยนะครับเพราะว่าทำงานร่วมกันก็เราจริงๆงานน่ะมันจะ สำเร็จไม่ได้ถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่ที่น่ารักให้ความร่วมมือนะครับถึงแม้ผมจะไม่ได้เป็น ผู้พิพากษาสมทบแล้วเนี่ย เรื่องบางเรื่องที่ไม่ได้ที่เข้ามาทำให้ มันอาจจะไม่ได้เป็นผู้พิพากษาสมทบต่อแต่ว่าตอนนี้ผมก็ได้ทำหน้าที่เป็นผู้ประนีประนอม ที่ศาลนะครับ ทำหน้าที่เป็นผู้ประนีประนอมเราก็ยังได้เจอกันอยู่นะครับผมก็อาจจะเวลามาทำงาน หน้าที่ผู้ประนอมก็อาจจะ มาขอขโมยกาแฟท่านที่ห้องสมทบดื่มบ้างนะครับ แล้วก็ถึงไม่ได้เป็นสมทบแล้วเป็นผู้ประนอมเนี่ยก็ถ้าท่านมี เรื่องอะไรให้ผมรับใช้ก็สามารถเรียกได้ตลอดเวลาเหมือนเดิมครับตอนนี้ก็เรื่อง ต่างๆที่มีปัญหาอยู่ที่ทำให้ผมต้องเว้นวรรคเรื่องการไปสมทบต่อไปก่อนเนี่ยคลี่คลายไปทางที่ดีนะครับก็คิดว่าอีก3 ปีข้างหน้ารุ่นต่อไปรุ่นที่7ก็คงจะได้กลับมา รับใช้กลับมาเจอกลับมาทำงานร่วมกับ ทุกท่านอีกเหมือนเดิม ครับผมอย่างตอนนี้ก็ถ้าท่านเจอผมก็ กรุณา เรียกใช้ทักทายได้ตลอดเวลาครับผมขอบพระคุณครับ
เรียนผู้พิพากษา หัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรสาคร ประธานผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรสาคร ผู้พิพากษาสมทบ ทุกท่านและผู้เข้าร่วมประชุม และในที่สุดวันนี้ก็มาถึง วันที่มีพบ ก็ต้องมีวันที่มีจาก อันเป็นธรรมดาของชีวิตการทำงาน นับจากวันที่เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรสาคร เมื่อต้นปี 2554 จากรุ่นที่ 3 รุ่นที่ 4 และก็รุ่นที่ 5 3 วาระติดต่อกัน ก็รู้สึกดีใจที่ได้ทำหน้าที่ อันเป็นประโยชน์เพื่อสังคม และก็เพื่อศาลเยาวชน ได้เรียนรู้วัฒนธรรมการทำงานของผู้พิพากษาสมทบ ได้รับน้ำใจไมตรีจากเพื่อนผู้พิพากษา สมทบ ผู้ร่วมงานทุกท่าน จนมีความผูกพันกันมากขึ้น และขอขอบพระคุณผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรสาครและคณะผู้พิพากษา ทุกท่าน ทุกรุ่นทุกปีที่ได้ให้คำแนะนำ ชี้แนะในการทำงานทำให้ปฏิบัติงานผ่านพ้นมาด้วยดี ในที่สุดนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือได้โปรด คุ้มครองรักษาท่านและครอบครัวให้ประสบความสุขความเจริญรุ่งเรืองทั้งในส่วนตัวและชีวิตการงาน ให้ได้ทำหน้าที่ ปฏิบัติหน้าที่อย่างดียิ่ง ตามปณิธานที่ท่านได้ตั้งไว้เมื่อเข้ามาทำงาน เพื่อที่จะได้มีส่วนช่วยเด็กเยาวชนและครอบครัว เพื่อให้เป็นเมล็ดพันธุ์ใหม่ของสังคม เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดี การทำงานของผู้พิพากษาสมทบ ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรสาครของเราเป็นที่หนึ่งเสมอไม่เป็นรองใคร ยังพี่หน่างคนนี้ ยังรักและเอาใจช่วยและยังผูกพันกับศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรสาครอยู่เสมอค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
เรียนท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาล ท่านประธานผู้พิพากษาสมทบ และท่านผู้พิพากษาสมทบทุกท่านคะ ดิฉันอารีนิชาวัฒนนันท์เป็นผู้พิพากษาสมทบ รุ่น2ค่ะ ในขณะที่ดิฉันเข้ามา ในรุ่น2นั้น ดิฉันอายุ60ปี ดิฉัน ภูมิใจ ที่ได้มาเป็นผู้พิพากษาสมทบของศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งการทำงานนั้น 14 ปีผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะ ดิฉันมีความสุขจากการทำงาน เพราะดิฉันมีเพื่อนที่ดี มีเพื่อนร่วมงานที่ดี และดิฉันก็ได้รับความรู้จากการทำงาน โดยที่ศาลได้มีการอบรม มี ประสบการณ์ในการทำงาน ทำให้ดิฉันได้รับความรู้ และสามารถนำความรู้นั้นมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจ ของดิฉันนะคะ ที่ได้ รู้จักกับ ทุกๆท่าน ที่เป็น เพื่อนในศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรสาครค่ะ ดิฉันขอขอบคุณ ท่านหัวหน้า ท่านผู้พิพากษา ท่านผอ.และก็เจ้าหน้าที่ที่เคยร่วมงานช่วยเหลือกันมาตลอด สุดท้ายนี้ดิฉันขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอัชรานิมิตปัญญานะคะ เป็นผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนจังหวัดสมุทรสาครตั้งแต่วาระที่2นะคะ ก็ย้อนกลับไปเนี่ยก็เป็นเวลา 15 ปีตั้งแต่ที่วันที่เริ่มเข้ามานะคะ พูดไปก็ไวเหมือนโกหกนะคะ สิ่งที่ ดิฉันได้เรียนรู้จากศาลเนี่ยก็ คือครั้งแรกเนี่ยที่เดินทางเข้ามาในศาลเนี่ยรู้สึกว่า เป็นสถาบันที่ มีพลังแล้วก็ มีความขลังอยู่ในตัวนะคะ แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะบอกว่าตำแหน่งผู้พิพากษาสมทบเนี่ยเป็น ตำแหน่งอันทรงคุณค่านะคะ แล้วก็มีเกียรติอย่างยิ่งนะคะ รู้สึกว่าประทับใจหลายๆอย่างนะคะ ทั้งในด้านของ ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลแล้วก็ผู้พิพากษาที่ ดำรงตำแหน่งเนี่ยก็ได้ให้คำแนะนำในการปรึกษาคดีหรือว่าในการให้ข้อคิดเห็นอะไรของเรา ที่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็ ในส่วนตัวของเราเองเนี่ยเราก็ต้องคิดว่า เมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราเนี่ยจะทำประโยชน์อะไรให้กับศาลได้ มาก พอ ในศักยภาพของเรานะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้พิพากษา สมทบรุ่นใหม่ที่เข้ามานะคะ ปฏิบัติภารกิจอย่างเข้มแข็งนะคะ แล้วก็ คงจะมีพี่เลี้ยง ผู้พิพากษาสมทบรุ่นที่ดำรงตำแหน่งอยู่แล้วนะคะ ในการเป็น คนที่คอยแนะนำให้คำปรึกษากับผู้พิพากษาสมทบรุ่นใหม่ๆนะคะ รวมทั้งท่านหัวหน้าแล้วก็ท่านผู้พิพากษาที่ดำรงตำแหน่งนะคะ หวังว่า ทุกๆท่านเนี่ยก็คงจะช่วยเหลือสังคมแล้วก็ ช่วยกัน อะไรประคอง สังคมของคนไทย ให้ ดียิ่งยิ่งขึ้นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ฝากใจ ไว้ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกวันเวลา ด้วยรัก ที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแล ดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป สร้างสม ความรู้สึกมากมายเก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ ที่ดี เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอ ฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอ ฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป